โอเคครับ มากันที่ part ที่สองนะครับ
하 나,
หลังจากที่เขากินเหมือนขาวตรงนี้จะเริ่มใหญ่แล้วนะครับผม
둘, 셋, 넷, 다 섯,
โอเค ผมก็กินกลับเลยนะครับ
여섯.
ตรงนี้เท่ากับว่าผมก็ได้พื้นที่ตรงนี้ไปนะครับ นี่ โอ้โห เขารู้แล้วอะ โอ้โห เสียใจอะ โอ้โห เท่ากับตรงนี้ผมได้พื้นที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ละ โอ้โห double ฮันเน่ต่อนั่นไง อืม แต่ถ้าผมลิ ชึบแล้วผมเชื่อม เขากิน ผมลิกินนี่ โอ้ไม่ได้อ่ะ โอ้โห ปล่อยเขารอดเฉยเลย เดี๋ยวก่อน แต่ถ้าเราเล่นเม็ดเชื่อมเม็ดนี้เขาอัตลิแล้วบิดนี่ ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ โอเค ต้องเอาเซนเต้แล้วอ่ะตอนวันนี้ เขาก็จะกินใช่ไหม นั่นไง เห็นไหมครับ ผมก็จะกินเม็ดนี้ ผมก็จะอัตลิเม็ดนี้ปึ๊บแล้วเขาก็จะกิน แล้วผมก็จะ ต่อลงเซนเต้ไปเนี่ย แต่ถ้าเขานี่เซนเต้อยู่แล้ว เซนเต้อยู่แล้ว ไม่งั้นจะสู้โคหรอ ไม่น่าใช่มั้ง โอ้โห เสียใจ นึกว่าจะได้พื้นที่ตรงนี้เยอะแล้ว ทีนี้ผมต้องเข้าไปบุกตรงนี้ละ นี่บุก การจะบุกเขานะครับ ก็คือการลากเส้นเห็นไหม เม็ดนี้คือการลากขึ้นมาปุ๊บออกมา นี่คือเส้น ถ้าเราบุกเข้าไปลึกกว่านี้ออกมา เราอาจจะโดนโจมตีได้นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง อ่าฮะ โอ้ เหมือนเขาก็ เอา เอาพื้นที่ตรงนี้แฮะ แต่เราก็ปิดแล้วขอ ขอสักหน่อยนึงนะ ไม่งั้นเราอาจจะ เสียเปรียบ โอเค เขาได้พื้นที่ตรงนี้เราก็ได้ตรงนี้มา เดี๋ยวเราจะเข้าไปลดพื้นที่บริเวณนี้น่าจะลดได้นะ ตรงนี้มีกำแพงผมอาจจะ อืม ลดพื้นที่ ยังไงเนี่ย กระแทกเม็ดนี้หรอ แทกเม็ดนี้เขาเบียดเราที่เม็ดนี้ เขาต่อ อ๋อ มีปัญหาตรงนี้อยู่ โอเค ได้ ตรงนี้เขาเรียกว่าหมากมันเอื้ออำนวยพอดี โอเค เล่นเม็ดนี้ขึ้นมา ผมจะทิ่มตรงนี้เลยอ่ะ เลยอะไรอยู่ตรงนี้มันน่าจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็จะให้เขาพื้นที่อยู่แค่ตรงนี้นะ กำจัดแค่นี้นะ แต่ถ้าสังเกตจริงๆเขาก็มีพื้นที่อยู่แค่นี้นะ หลังเดียวเอง ตรงนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่ นี่ก็นิดเดียว กระจิบกระจ้อยผมมีตรงนี้หนึ่งแต้ม
마지막입니 다.
ตรงนี้ก็ใหญ่อยู่นะ
하 나,
โอ้ลิสวนเลยเหรอ อู้บ้า เฮ้ย ลิสวนผมอัตลิกินตรงนี้ เฮ้ย ได้เหรอ กินเลยนะ นี่ผมลิตรงนี้ได้เลยนะ ยอมงั้นเลยเหรอ เฮ้ย เอา เอาเรื่องนะเนี่ย อ่ะ แต่ไม่เอา <laughs> แต่ไม่เอา กลัว กลัวนี่ โอเค นี่ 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 โคะนี่ไปเลย ชึก โอเค กินนี่ เพราะว่าถ้าผมคำนวณว่า เม็ดนี้ อย่างเช่น อย่างเช่นว่า อ่า อุ้ย เช่นว่าผมไปเลือกที่จะอัตลิอย่างที่ผมบอกอ่ะ อย่างนี้ปุ๊บ กินเนี่ย มันเป็นโค้ดหลาย หลาย หลายชั้นน่ะ ผมก็ต้องไปเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย กินแล้วไปกิน เขาเชื่อม ผมต้องมานั่งเล่นอย่างนี้อีกแล้วเขากินอย่างเงี้ย
하 나, 둘,
มันมีหลายชั้นน่ะ
셋, 넷, 다 섯.
นี่เลย โชว์อัตลิ ผมเบียด แล้วผมก็จะมาหาทาง น่าจะ เอ้ย ได้ป่าวะ น่าจะได้ นี่แหละ มันต้องมาแล้ว อือหือ ชึบปิดนี่ เขากินผม อ่ะ และนี่ดับเบิล ถ้าเขากิน ผมก็ตัดตรงนี้ ตัดโชเชะเชะ อืม ได้ป่ะไม่รู้อะ <laughs> มั่ว อืม แค่มันแบบความรู้สึกว่ามันน่าจะได้อะ นั่นไงเขากินละ แต่ผมคิดว่าเขา ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะต่อออก อือหือ ถ้าเล่นตำแหน่งนี้ออกมา ผม ผมเบียดตรงนี้มาเขาเชื่อม อืม แล้วถ้าเราเล่นนี่
하나, 둘, 셋,
หนึ่งสองอ่ะ
넷.
เล่นนี่ก่อน เหมือนเขาก็จะรอดอยู่ดีนะ เล่นนี่ออกมา เล่นเนี่ย อืม ปิดนี่ เนี่ย แต่ผมจะเล่นนี่
마지막입 니다.
แล้วก็ถอย ถ้าตัด ผมก็กลัวเขาเล่นมีตั้งหาก ไม่ถ้าเล่นเนี่ย ปุ๊บ ปุ๊บ อย่างเงี้ยออกมา เห็นปะ กิน เชื่อม ตัด โต๊ะ เหมือนเดิม อืม เอาไงดี แต่ตัดก็มีโอกาสสูง อ่ะ เล่นนี่ ตัดเลย จังหวะนี้มันต้องมาแล้ว ไม่มาไม่ได้ ไม่รู้อะ แต่ตัดมันน่าจะมีได้นะ ไม่งั้นเราจะสร้างตรงนี้มาทำไม หนึ่ง สอง สาม อัตลิ ชึบชับโอเค
마지막 입니다. 하나,
อ้าว เอาดิ
둘, 셋,
คิดหนัก คิดหนัก
넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟,
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัดมันจะได้อะไรเนี่ยเอ้า
아홉, 열.
โอเค เขาคิดว่าตรงนี้มันตายนะ คิดว่าตัดได้เฉยเลย แกก็ เกมนี้ค่อนข้างดุเดือดมากเลยนะ เขาเบียดล่างมาหลายจุดมากเลย ตรงนี้เอ่ย ตรงนี้เอ่ย อ่า เริ่มจากสงครามตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะ เนี่ย ออกมาเป็นโค้เลยอ่ะ ผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นโค้นะเนี่ย จริงๆเขาสามารถฆ่าเราได้เลยนะ โดยการเล่นตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเล่นนี่ออกมาปั๊บ เห็นไหม มันจะสามารถ ถ้าข่าวตรงนี้รอด ตรงนี้ก็จะตายเหมือนกันนะครับ มันจะเลือกตัดตำแหน่งนี้นะครับผม เล่นนี่แล้วถอย วันนี้นะครับผม นะ ก็มันมันก็เป็นการสู้กันนะครับ สีขาวก็จะรอดพื้นที่ตรงนี้ ส่วนดำก็จะรอดสองจุดเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการเล่นกันนะครับ แต่ว่าผมมองว่าดำจะดีกว่านิดนึงด้วยนะ เออ นะครับผม อุ้ย เพราะงั้นเกิดการสงครามที่มันกลายเป็นขึ้นมาแบบเนี้ย โค้ชตั้งแต่ต้นเกมอย่าไปเล่นเลยนะครับ ถ้าเขาคิดว่าเขาจะเป็นโค้ชตั้งแต่แรกก็อย่าไปเล่นเลย เพราะว่าการเล่นโค้ชแบบเนี้ยมันทำให้เขาเสียเปรียบตั้งแต่ต้นเลยอะ ผมไม่มีจุดอะไรที่เรียกว่าให้เรียกว่าแบบรับมืออะนะครับผม มีแค่จุดเดียวที่เขาเล่นไปเนี้ย แต่ผมเม็ดเนี้ยผมยังลังเลเลย ผมจะแบบทิ้งดีไหม อยากแบบจะตัดตำแหน่งเนี้ยไปเลยอะนะครับผม แล้วให้เขากินไป แล้วผมก็กินตำแหน่งนี้นะครับผม เขาถอยเล่นนี่ อ่า ไม่จะไม่เล่น ผมเล่นตำแหน่งนี้ อ่ะ ตำแหน่งเนี้ย เช่นอย่างเงี้ย แบบเนี้ยนะครับผม ซึ่งออกมาไม่รู้ว่าเกมใครดีนะ แต่ว่าผมไม่ชอบสีขาวเท่าไหร่นะครับ โดนตัดเป็นเสี่ยงๆเลย อุ้ย อ่า เนี่ยแล้วกลายเป็นเล่นโค้ดแต่ต้นเกมมันก็เลยกลายว่าเสียเปรียบเลยผมแบบขายได้เขาไม่มีโค้ดเล่นเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยกินเห็นไหมเขาต้องกิน ตรงหนึ่งเนี้ยออกมาเนี่ย ขำหน่อยจริงๆแล้วสองเม็ดนี้มันใหญ่ไหมอ่ะ ใหญ่นะเพราะว่าตรงนี้มีแผลตัดตรงนี้ด้วยถ้าผมรอดตรงนี้ได้ตรงแผลตัดตรงนี้อันตรายนะครับ เขารับออกมา ทีนี้พอรับออกมาเนี่ย เห็นไหมโครงสร้างเขาใหญ่สมมติว่าเฮ้ยบอกเฮ้ยตรงนี้จะแข็งแรงแล้วเรามารับรับมือตรงนี้ดีกว่าอย่างเงี้ย กลายว่าเขาอ่ะจะได้มือมาสามารถปิดล้อมตรงนี้แล้วทีเนี้ยผมจะบุกลำบากอาจจะมีตำแหน่งนี้อยู่ ครับแต่ว่าจะสังเกตไหมว่า เส้นเขาจะกว้างขึ้นกว่าในเกมจริงนะครับผมผมเลยเลือกที่จะ กระโดดขึ้นนะครับผมให้เขาตีตีจริงๆตีเมนี้ผมว่าไม่ไม่ไม่ work นะ ผมนึกว่าเขาจะ เล่นเม็ดนี้ไปเลยนะครับผมไม่ให้ผมได้พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเขาเล่นเม็ดนี้มาปุ๊บผมก็ล้อมมุมเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมกระโดดขึ้นมาเม็ดเนี้ยผมเปลี่ยนฝั่งพิกัดตรงนี้แล้วไงนะครับผม พอฝั่งเปลี่ยนฝั่งพิกัดปั๊บอ่าโอเค อ่าเม็ดนี้ออกมา แล้วก็เขาเอาตรงนี้เซนเต้แล้วก็มาปิดล้อมตรงนี้ใช่ไหมล่ะ โอเคตรงนี้ก็กลายว่ามีปัญหาเห็นไหมครับตรงนี้ต่อขึ้นดีกว่านะครับ ผมแค่คิดแค่นี้เองแต่ว่า จะสังเกตเขาจะตรงนี้ก็เชื่อมจริงแต่ว่าโคโมโยที่เขาจะได้หายหมดแล้วนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็เป็นศึก ที่เขาเข้ามาบุกตอนนี้มาผมว่าแต้มผมน่าจะโอเคนะ เนี่ยเช่นเนี่ยเราลองประเมินพื้นที่หน่อยสิ เนี่ยแม้ดำนำอยู่ ยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับ อุ้ย แล้วตรงเนี้ยผมหามือตั้งนานเนี่ยหามือตั้งนานแบบสุดท้ายเขาเป็นฝ่ายได้เล่นน่ะ จริงๆถ้าผมได้เล่นก่อนนี่คือใหญ่มากเลยนะ แบบอ่าสมมติผมไม่เล่นอะไรปุ๊บเนี้ยแล้วผมเล่นไปเนี้ยหูใหญ่มากนะต่อให้เขาจะมาตัดตรงนี้ก็เถอะผมก็เข้ามาบุกพื้นที่ตรงนี้ได้ ใหญ่มากอ่ะเม็ดเนี้ยบอกเลยเห็นปะลองเทียบกับในเกมดิที่แบบว่าใครเขาเข้ามาบุกเป็นเนี้ย เนี่ย เนี่ย อืม โอเคก็สรุปแค่นี้พอละกันนะครับผมจริงๆแล้วถ้าคนที่อยากจะเล่นนะครับผมหมากล้อมให้เก่งขึ้นนะครับหนึ่ง นอกจากที่จะ รูปร่างดีแล้วต้องรู้จักการแลกเปลี่ยนที่ถูกต้องนะครับผมการแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยข่าวเปิดโค้ดตั้งแต่ต้นเกมไม่เป็นสิ่งที่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแลกเปลี่ยนอะไรผมก็ขายให้หมดเลยเพราะว่าผมกินก้อนนี้ใหญ่มาก แถมกินก้อนนี้ไม่พอข่าวมีปัญหาแผลตัดเพียบเลยนะครับผม อ่าเห็นไหมพอจนจบเกมมาผมน่าจะชนะเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหนับนับตรงนี้กินด้วยฮะ ถ้าผมถ้ามันไม่นับกินล่ะ เห็นไหมต่อให้เขากินสองสามเม็ดผมได้ผมยังแต้มโอเคเลยนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกด subscribe นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม โอเค ครั้งนี้ก็ สวัสดีครับ